7 เดือนที่ขายเลยไม่ได้ทุนเลยขาดทุนมาตลอดมันท้ออ่ะพี่ไม่ไหวแล้วคิดว่าจะปิดกิจการแล้ว
พอเรามาดูรายการหนึ่งเขาขาย 20 บาทได้ทำไมเนาะเราจะขายไม่ได้เรามาลองดูสักตั้งไหมทุกอย่าง 20 บาทเขาก็ยังมีแล้วเราอ่ะขายยำ20 บาทลองดูถ้าไม่ได้เราก็จบ เราซื้อสดทุกวันหมดทุกวันคนอ่ะกินรู้ว่าของใหม่หรือของเก่าเรากินเรายังรู้เลยราคา 20 บาทแต่ไม่น้อยนะคะเยอะลูกค้าชมทุกโต๊ะว่าอาหารเยอะสดรสชาติอร่อยถูกปาก
ร้านยำแซ่บตะแคงลิ้นร้านเราขายยำมียำซีฟู้ดยำปลาร้าไม่ปลาร้าส้มตำเมนูเด็ดของร้านเรานะคะก็จะเป็นยำแซลมอนต้องเป็นปลาร้าด้วยนะคะมันจะนัวมากเลยค่ะคุณพี่
ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปลูกค้าชมทุกโต๊ะราคา 20 บาทแต่ไม่น้อยนะคะเยอะตั้งแต่คนเงินน้อยถามมาทานเราเนี่ยยำจานหนึ่งกับน้ำ1ขวดเขาก็นั่งทานได้ระดับนักเรียนพยาบาลโอ้โหมาเยอะทหารคนรวยรวยเขาก็มาเราก็ดีใจนะคะ
ปลาร้าของเราต้มเองต้มใหม่ทุกวันค่ะพี่เครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยแบบเราใส่แบบเต็มที่เลยค่ะคนไม่ทานปลาร้าเขาก็มาทานปลาร้าได้ เริ่มแรกไม่ได้ขายราคา 20 บาทขายราคาปกติเลยค่ะ 50 บาทถึง 300 7 เดือนขาดทุนมาตลอด
เงิน 200,000 เกลี้ยงเลยตอนแรกก็ถอดใจแล้วนะลูกเพราะว่าเงินเราไม่มีเรามาดูรายการหนึ่งเราก็ว่าเอ๊ะเขาขาย 20 บาทได้ทำไมเนาะเราจะขายไม่ได้ทุกอย่าง 10 บาท 20 บาทเขาก็ยังมีแล้วเราอ่ะขายยำ20 บาทลองดูถ้าได้เราก็อยู่ต่อถ้าไม่ได้เราก็จบปิดร้านเลยก็ไปซื้อจาก50 ใบป้าก็ทำเรียงเลยแล้วก็ให้ลูกสาวถ่ายรูปลงเฟซพอเราบอกเขาวันนี้พรุ่งนี้เราเปิดขายจากยำธรรมดากลายเป็นยำ20 บาททุกเมนูพอจากนั้นมาเราก็ไม่คาดคิดว่าจะมีลูกค้าเยอะอย่างนี้วันแรกหักทุนหักค่าแรงเราได้อยู่ประมาณ 5,000-6,000 บาททุกวันนี้ป้าหักอะไรแล้วกำไรวันละ10,000 บาท
ตอนแรกมีแค่ 10 กว่าเมนูค่ะตอนนี้ 85 เมนูค่ะวันหนึ่งเกือบ 200 คิวโต๊ะหนึ่งก็สั่ง 10 จาน 20 จานเลยค่ะก็อยู่ที่ประมาณ 3,000-4,000 จานต่อวัน
เราใส่ใจในสิ่งที่เราจะทำขายสิ่งของที่เราเอามาใช้ต้องมีคุณภาพดีและเราจะไม่ห่วงของไม่ห่วงเครื่องเราเป็นคนชอบกินยำเราจะรู้ว่าน้ำยำจะเป็นรสชาติแบบไหนทำยังไงให้ถูกปากลูกค้าเราจะทำน้ำยำคือรสชาติกลางๆไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เค็มเกินไปรสชาติสามรสกลมกล่อม วัตถุดิบเราซื้อสดทุกวันหมดทุกวันแล้วซื้อใหม่ทุกวันของเหลือป้าก็จะย้ำให้เด็กๆทานเลยเอากลับบ้านเลยจะไม่เอามาให้ลูกค้าซ้ำเพราะว่าลูกคนน่ะกินรู้ว่าของใหม่หรือของเก่าตัวเรากินเรายังรู้เลยเรากินเรายังไม่ดีเราจะให้ลูกค้ากินได้ยังไง
ขอฝากร้านยำแซ่บตะแคงลิ้นด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจยำแซ่บตะแคงลิ้นของเรานะคะ และอย่าลืมมาตะแคงลิ้นที่ร้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ